ค่ะ ก็นี่จะเป็นการอธิบายโปรแกรมซอฟต์แวร์ แล้วก็อธิบายฮาร์ดแวร์ในการนับเลขตั้งแต่1เอ้ย0ถึง999 4 หลัก แล้วก็กลับมา0ใหม่นะคะ โดยใช้เวลาในแต่ละเลข ใน 1 วิค่ะ ก็มาดูโปรแกรมอันนี้เราก็ตั้งจุดเริ่มต้นของเราไว้ที่ 0 0 นะคะ แล้วก็เป็นการเคลียร์ข้อมูลในโปรแกรมของเราทั้งหมดคือตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็มาสตาร์ท พอเราสตาร์ทเราก็เริ่ม L call ไปที่เขาแล้วก็ไปดูที่เขาเลยก็คือตัวนี้ พอตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็จะมีคำสั่งคือให้เก็บ 00h ไว้ที่ data 3เออไว้ที่
ไปที่ R3
R3 แล้วก็อ่านบรรทัดถัดไป L call แล้ว L call ก็คือจะเด้งไปบรรทัดคำสั่งที่อันนี้ไว้
เขาสองนะคะ
อ่ะเขาสองค่ะ ก็คืออันนี้ก็จะบอกว่าให้เก็บค่า 00h ไว้ที่ R2 อีกครั้ง อันนี้ ก็เป็น L call เขาหนึ่งนี้เราก็เลื่อนไปหาเขาหนึ่งอีกครั้งค่ะ เดี๋ยว
เขา
ค่ะเขาหนึ่งเขาหนึ่งก็บอกว่าให้เก็บค่า 00h ไว้ที่ R 1อันนี้ก็เกิด
ไว้ที่ R1 ทำบรรทัดต่อมานะคะ
L call แล้วค่ะ ก็คือไปเขาศูนย์เขาศูนย์อันนี้ เขาศูนย์บอกว่าให้เก็บ 00h ไว้ที่ R 0แล้วก็ 00h ไว้ที่ R 4 แล้วก็มาทำบรรทัดต่อไป
อืม
อันนี้นะคะเราก็บอกว่า อันนี้ให้ เป็น move ข้อมูลไปไว้ที่พอ3
ข้อมูลของหลักหน่วยนะคะ ให้หลักหน่วยทำงานก็คือ
ก็คืออย่างอันนี้คือ 0 CEH นะคะ
เลข
ก็คือเลข
ใช่ เลขก็คือจะเป็น110ค่ะ
ค่ะ ก็คือตัวนี้เหมือน
จะให้ทำงานที่
พอร์ต 3พอร์ต3เราจะเอาไว้ต่อกับขา ด้านล่างของ 7 segment เพื่อก็คือตัวนี้ถ้าเป็น0เมื่อไหร่ มันก็จะเชื่อมต่อกับ 7 segment ข้าง
หลักไหน
หลัก
ก็คือว่ามันจะเป็นตัวที่เลือกว่าหลักไหนใน segment จะทำงานนะคะ ค่ะโดย
อย่างอันนี้คือ0 CE คือเลขอะไรนะ
110ค่ะ ก็คือเลขศูนย์อันนี้
ก็คืออย่างนี้ถ้า0ตัวสุดท้ายก็จะเป็นหลักหน่วยทำงาน
ใช่
อย่างถ้าสมมุติว่าเป็นเลข1101อย่างนี้ก็คือ
หลักสิบทำงาน
0 หลักสิบทำงาน โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่างอันนี้ตึ๊ด อันนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นนะคะตามที่บอกไปตะกี้ก็คือจะเรียงไว้เรื่อยๆเป็นหลัก ก็คืออันนี้เราจะแบ่ง อันนี้ เนี่ยค่ะ เป็นสี่ข้อคือ ตัวนี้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 ก็คือสี่หลักนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ไปดูภายในอีกรอบ นี่ค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะ เราก็บอกว่าให้ move r0
ไปที่ A
ไปเก็บค่าไว้ใน A แล้วเราก็โดน L call เรียกไปที่ dis ไปดู dis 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 คืออันนี้ อันนี้นะคะ เราก็มีคำสั่งบอกว่าให้ dt dptr ชี้ไปที่
ชี้ ที่ตำแหน่ง 4000H นะคะ
นี้เราจะมาดูว่าตำแหน่ง 4,000 h คืออะไร ลงมาข้างล่างอันนี้ค่ะ เราก็บอกว่า 4,000 h ของเราคือ เป็นมันเหมือนเป็นคำสั่ง db ก็คือจะเก็บค่าอย่างอันเนี้ย คือเราตั้งตัวนี้นะคะ ให้เป็นแสดงเหมือนตั้งหลักไว้ใน 7 segment ก็คืออย่างตัวแรกค่ะ ตัวแรก อันนี้มันก็จะแสดงเป็น 0 0 0 เอ้ย
ใช่000
ใช่ไหม
นี่คือตัวแรก
เป็น 0 0 0 อ๋อ เป็น 0 1 1 มันก็คือถ้าอย่าง 0 ตัวแรกอย่างนี้ก็คือเป็นขา G
เออ
ก็คือขา G จะไม่ทำงาน
จะไม่ทำงาน
อย่างอันถัดมาก็จะเป็น
เลขหนึ่งไปเรื่อย
แบบ
ค่ะ
บอกไปเลยว่าโชว์หนึ่งสองสามสี่
ก็คือโชว์เป็น 1 2 3 4 ใน 7 segment
seven segment อืม
ถึงจนถึง 9 ค่ะ แล้วทีนี้เราก็กลับไป dis อันตะกี้เดี๋ยวให้มันอยู่ตรงกลาง <laughs> ไอการ move C คือการเอา data ของ A กับ DPTR มาบวกกัน ก็อย่างตะกี้คือ DPTR ของเราคือ 4,000 แล้ว A ของเราตอนนี้คือ R0 นะคะ R0 ก็คือมันเป็น
Data ข้อมูล
data ของเราตอนนี้ก็คือยังเป็น 0 0 อยู่ 00 H
อืม
แล้วก็มาบวกกับ DPTR 4,000 ก็คืออย่างตะกี้มาบวกกัน มันก็ไปเป็นค่าแรกของเราตะกี้ก็คือจะแสดงออกค่าเป็น 0 และนี้ พออันนี้เราก็จะบอกว่าให้ค่าของเราไปออกไปโชว์ที่พอร์ต
โชว์
2 แล้วเราก็จะกลับไป return กับค่าที่เราเรียกมาตะกี้ ก็คือตรง dis l call dis ตะกี้นะคะ เนี่ยค่ะ กลับมาตรงนี้ แล้วเราก็ต้องมาทำบรรทัดถัดไป ก็คือตัวนี้ มันก็จะบอกว่าให้ move ค่า อันนี้ตำแหน่งให้ P3 เป็นตำแหน่ง 0 CEH
อืมค่ะก็คือหลักหน่วย
คือ ค่ะ
หน่วยทำงาน
ก็คือหลักหน่วยทำงาน แล้วก็เป็นเพิ่ม delay ให้วงจรเรา แล้วอันนี้นะคะก็คือหลักการของไอ R0 R1 R2 R3 อันเนี้ยก็คือหลักการคล้ายๆเหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่แค่เราจะมาบวกค่าลดค่าอะไรคือตรงนี้ อันนี้ค่ะเราก็จะบอกว่าให้ increase ค่า R4 แล้ว R4 ของเราคือจะเป็นตัว delay ที่ในการบวกเลข เอ้ย ในการเพิ่มเลข คือตัวอย่าง ICJNE ตัวนี้คือจะเป็นฟังก์ชันที่ไว้ใช้
เปรียบเทียบ
เป็นการเช็คเทียบ ก็คืออย่างอันนี้ int เอ้ย ince increase R4 ก็คือจะเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกับค่าตัวนี้ของเราค่ะ พอเปรียบเทียบปุ๊บ แล้วถ้าสมมติว่ามันยังไม่เท่า เราก็จะไปทำฟังก์ชัน x ซึ่ง x ก็คือตัวนี้ แล้วพอตัวนี้ทำเราก็จะเอา r0 มาเปรียบเทียบกับค่าของเราอีก อย่างเช่นตัวนี้ คือถ้าเลขของเราจะมีตั้งแต่0ถึง9ใช่ไหมคะ ถ้าตอนนี้เรา0อยู่ แล้วตัวนี้คือของเราจะเทียบกับ 10 ซึ่งถ้าเทียบกับ10แล้วมันยังไม่เท่ากัน
อืม
มันก็จะไปทำ c0 c0 คือฟังก์ชันของเราตะกี้ที่มี
โอค่ะ
4 อันตะกี้ค่ะ โชว์ค่าตะกี้เนี่ย c0 ก็คือทั้งหมดนี้ไปทำอีกรอบ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการ
ถู
เป็นถ่วงเวลาแล้วก็ทำวนวน loop ไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มค่า แล้วทีนี้นะคะพอสมมติหลักหน่วยเสร็จ มันก็จะไปทำหลักสิบ ก็คืออย่างอันนี้อ่ะสมมติหลักหน่วยเสร็จก็คือตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ตรงนี้คือเท่ากับ10แล้ว มันก็จะไป
ทำบรรทัดต่อมา
ทำบรรทัดต่อมาก็คือจะเป็น return ค่า คือจะไป L call ตัวก่อนหน้า this ตะกี้นะคะ ก็คือนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ก็คือเรากลับมาตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็อ่านบรรทัดถัดมาคือ increase ค่า r 1ก็คือเพิ่ม r 1มา
บวกไปอีกหนึ่ง
ก็คือจะเป็นอย่าง9แล้ว มันก็จะไปเหมือนนับที่หลัก10เป็น1แทน แล้วเราก็จะกลับทำเหมือนเดิมตะกี้เป็น11 12 13ไปเรื่อยๆ แล้วค่าหลักร้อยหลักพันก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ ตามนี้ค่ะ จบการนำเสนอค่ะ เอ้ยยังยังยังการทดลองค่ะ เกือบไปแล้ว เดี๋ยว run ก่อนนะคะ run แล้ว
คือผลการทดลองนะคะ ค่ะก็คือจะนับขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เนี่ยค่ะ ลองไกลๆไหม เห็นไหมเดี๋ยวแบกสายไฟให้ เนี่ยค่ะ มันก็17เอ้ยใช่ไหมเนี่ย
18ใช่
เนี่ยค่ะ20แล้วก็ประมาณนี้ แล้วมันก็จะนับไปถึง9,999แล้วก็นับศูนย์ใหม่ค่ะ จบการนำเสนอค่ะ